ธรรมะสวัสดีค่ะ วันนี้เมนูของเรานะคะ คือเมนูผัดพริกสดรวมมิตรนะคะ สำหรับเครื่องปรุงของเรานะคะ ก็คือมีกระเทียมนะคะ กระเทียมสดนะคะ เราจะใช้ประมาณ 10 กีบก็ได้หรือ 12 ก็ได้นะคะรากผักชีนะคะรากผักชีก็ประมาณ 5 ถึง 7 รากนะคะ พริกขี้หนูนะคะ สีเขียวอย่างนี้ประมาณ 6 เม็ดนะคะ แล้วก็อันนี้คือพริกขี้หนูสวนนะคะ อันนี้ประมาณ 16 หรือ 17 เม็ดนะคะเนี่ยแล้วแต่นะคะ เพราะเครื่องปรุงเราเยอะเราก็ใส่มากหน่อยนะคะ อันนี้นะคะใบโหระพาสดนะคะโหระพาถั่วฝักยาวนะคะ หั่นเรียบร้อยนะคะ เอาประมาณสักเซนหนึ่งก็ได้นะคะ หรือครึ่งนิ้วนะคะ อันนี้เห็ดหอมนะคะ เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปปรุงรสใส่ซีอิ๊วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เห็ดหอมนะคะ เต้าหู้ทอดนะคะ เต้าหู้ทอดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เอาไปเล็กๆไว้นะคะเนี่ยเวลาผัดน้ำก็จะพริกจะเข้าไปซึมได้นะคะ ขาเห็ดนะคะ ขาเห็ดเจ หั่นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ลูกชิ้นพริกไทยดำเจนะคะ อันนี้เราทอดเรียบร้อยแล้วนะคะปลาเค็มเจค่ะ อันนี้ก็ทอดแล้วนะคะ หั่นเป็นขนาดชิ้นเท่านี้นะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ประมาณครึ่งเซนนะคะ เครื่องปรุงของเรานะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บแท้ๆเลยนะคะ เกลือนะคะ เกลือป่นนี่ไม่ได้ใส่ในผัดนะคะ แต่จะใส่เกี่ยวกับตำน้ำพริกนะคะ พริกไทยอ่อนนะคะ ใบมะกรูดค่ะ พริกนะคะ น้ำพริกที่เราตำเรียบร้อยนะคะ เอาหยาบๆนะคะ ไม่ละเอียดนะคะ เอาหยาบๆเห็นไหมคะ ยังเห็นกระเทียมเห็นพริก แล้วเราใส่เครื่องปรุงก็คือใส่เกลือไปครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็มีรากผักชีประมาณ 7 ช้อนนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ เครื่องปรุงเราแค่นี้เองนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะบนกระทะเราร้อนแล้วค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ น้ำมัน ประมาณนี้ค่ะ สัก2ช้อนนะคะ ประมาณ2ช้อนนะคะ ใส่น้ำพริกลงไปเลยนะคะน้ำพริก ผัดให้เขาสุกก่อนนะคะให้หอมนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นกระเทียมเป็นพริกยังหยาบๆนะคะ 3-4 อย่างนะคะมีเกลือป่นครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะครึ่งช้อนหรือมากกว่านั้นก็ได้นิดหน่อยนะคะแล้วก็กระเทียมประมาณก็12 กีบก็ได้นะคะพริกขี้หนูสีเขียว6 เม็ดแบบนี้นะคะแล้วก็พริกสวนได้ประมาณ 15-16 เม็ดนะคะสำหรับคนที่ทานเจนะคะเราไม่ใส่กระเทียมนะคะ กับรากผักชีนะคะ เราก็จะเหลือแต่พริกกับเกลือแค่นั้นเองนะคะ อันนี้เริ่มหอมแล้วนะคะเนี่ยหอมมากเลยนะคะ ให้เขาเหลืองอีกนิดนะคะเพราะว่ามันเหลืองเนี่ยมันจะหอมมากค่ะเริ่มหอมเริ่มเหลืองได้ที่แล้วนะคะ นะคะเราก็จะเริ่มมาใส่ของนะคะ อันนี้ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นที่ไทยดำเจ เห็ดหอมนะคะแล้วก็อันนี้ ปลาเค็มเจนะคะ ขาเห็ดนะคะท้ายของเราก็คือเต้าหู้นะคะคือใครที่ชอบอะไรก็ใส่ได้นะคะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เติมน้ำลงไปนะคะซีอิ๊วนะคะประมาณ1 ช้อนนะคะ ตาลนะคะ1 ช้อนเลยนะคะ ซอสเห็ดหอมนะคะซอสเห็ดหอม1 ช้อนนะคะ อันนี้เพิ่มชูรสผัดกับผัดกันนิดหนึ่งให้สุกนะคะ เราสังเกตนะคะถ้าน้ำมันน้อยไปนะคะเราก็สามารถเติมได้นิดหน่อยนะคะไม่มากนะคะ อันนี้เติมอีกนิดหนึ่งนะคะนิดเดียวพอนี่นะคะ สีสันมันจะออกเขียวๆนะคะแล้วนี้นะคะ ไข่ เพราะเราทานมังนะคะก็มีอะไรเผ็ดๆบ้างนะคะเอาถั่วลงไปนะคะถั่วฝักยาวนะคะเนี่ย เพราะถ้าเรากินแต่พวกโปรตีนอะไรอย่างเดียวนะคะ เราจะไม่ได้ประโยชน์เขานะคะพยายามใส่ผักค่ะใส่มะเขือก็ได้นะคะมะเขืออ่อนหั่นนะคะ ใส่ลงไปได้ใครชอบแครอทก็ใส่ได้นะคะ ก้านผักคะน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะผักทุกชนิดนะคะใส่ได้หมดนะคะ แล้วก็เป็นใบมะกรูดนะคะใบโหระพานะคะโหระพาเนี่ยจะชูรสหอมมากเลยนะคะ อันนี้หอมมากเลยนะคะหอม นะคะเนี่ย ทำง่ายค่ะเพราะว่าเมนูที่นำเสนอนะคะอยากให้ทุกคนทำทานได้ที่บ้านนะคะวัตถุดิบก็หาง่ายนะคะ ขาหงขาเห็ดเนี่ยร้านเจมีหมดนะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย อันนี้เราไม่มีเนื้อสัตว์นะคะเราไม่เบียดเบียนชีวิตของใครนะคะเพื่อมาต่อชีวิตของเรานะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะลองทานดูนะคะอาทิตย์ละวัน2 วันก็ยังดีนะคะ เพื่อสุขภาพของเราด้วยนะคะแล้วก็เป็นบุญด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขกับการทานมังสวิรัตินะคะธรรมะสวัสดีค่ะ